ครับวิธีเก็บดอกกุหลาบเพื่อนำไปใช้นะครับ เก็บด้วยมือนะครับ กุหลาบที่ใช้ได้แล้วเนี่ยนะครับกลีบดอกมันจะออกชมพูจะออกขาวหน่อยนั่นคือแก่เต็มที่แล้วนะครับ เกสรข้างในมันก็จะสีขาวแล้วก็ปลายมันจะเป็นออกสีน้ำตาลแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเกสรจะออกสีเหลืองๆแบบนี้แล้วก็กลีบดอกยังชมพูเข้มๆอยู่ อันนี้ถือว่ายังไม่สุกเต็มที่ยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ยังอาจจะเกือบละเกือบจะใช้ได้ ทีนี้เวลาจะเก็บเขาก็จะเก็บจากดอกประเภทนี้ครับที่เราเห็นนะครับ ใช้นิ้วนะครับเข้าไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังประกบอยู่ด้านหลังแบบนี้ครับนี่นะฮะเห็นนะครับ แล้วก็ใช้วิธีหักนะครับหักนะครับ ถ้าเราจับถูกแล้วเราหักนะครับนะครับ หลุดแบบนี้ง่าย ๆนะครับ แต่ถ้าดึงดึงเนี่ยกุหลาบเขามีสู้ครับ ดึงไม่ออกนะครับ แต่ถ้าหักแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้นี้ดึงออกมาแล้วง่ายมากนี่ครับ เก็บแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เข้าสู่โรงงานแต่ดอกนี้เก็บเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ใส่ในกระเป๋าเดินทางจะได้หอมละมุนนะครับ